สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กะมืดมาแล้วฝน ป๊าด สิบ่ตกฮอดเดือน 12 พุ้นบ่ สิบ่ท่วมบ้านยางซะบ่พี่น้อง ฝนมาดีคักดีแน่แท้ปีนี้ พี่น้องครับ มากินตำบักหุ่งนำกันครับ นี่แหละวิธีการตั้งไข่เอง ใส่เขียง ไม้เค็ง มาวางไว้ วางตำบักหุ่งไว้ครับ ตำบักหุ่งเซ็นมาพี่น้องครับ ไปเซ็นนำพ่อใหญ่วอ นำเจ๊วอมาบ่หั่นล่ะ เดี๋ยวสิกินกับหยังวะติ ปิ้งอึ่งพี่น้อง กินมันกับปิ้งอึ่งนี่ล่ะ เอาอึ่ง ปิ้งอึ่งแทนผักพี่น้องครับ นี่อึ่ง เอา <laughs> วานตายแล้วไหม นี่ว่าท่านได้ตายอยู่บ่ ลางคน อึ่งพี่น้อง ปิ้งอึ่งครับ มา กินกับข้าวได้นี่ ว่ามันกินได้ดอกครับพี่น้อง กวางข้าวก็มีอยู่พี่ จกไว้พี่ ว่าตั้งไว้พี่บ่ได้อ่ะ กินข้าวสวย คันบอกไปแล้วก็ข้าวงายคือเก่าแหละพี่น้องครับ บ่าย 3 แล้ว เข้าท่าพี่น้องเลยครับ ไข่เต็มท้อง ธรรมดากะย่างกบแล้วกินกับยังเข้ากันครับ แต่นี่แซ่บเป็นคนละแบบครับ กินตำบักหุ่งครับ ปิ้งอึ่ง <laughs> ป่นกับป่นแล้วครับ ต้มกับต้มแล้ว ลองปิ้งมากินกับตำบักหุ่งมื้อหั่นดอก อึ่งโลหนึ่ง กินหลายครับ ได้กินหลายมื้อครับพี่น้อง ลูกเมียบ่กินนำ มันก็ตำบักหุ่งเส้นคือแซ่บใช่ปะ มื้อหน้าไปเซ็นก็น่าจะสิตำแซ่บ ตำบักหุ่งเส้นมันแซ่บพี่น้องครับ เพราะว่าต้องตำแซ่บไว้ก่อนครับ ย้านลูกค้าบ่ไปจ่าย <laughs> โอ้ โต้ โต้ ไปโต้ บ่ทันได้ขังมันพี่น้อง หมาบางแก้ว กินข้าวแล้วยังสิขังมัน เห็นหมาวัดออกมาติ พี่น้องครับ แซ่บหลาย ตัวใหญ่ ดูกยำบ่แตกครับ แข้วมันสิแตกก่อน บางคนก็ว่าจะกินหลายเด้อ ไข่มันสิเมาครับ ไข่มัน ห่วย คันไข่อึ่งเมาสิได้ซื้อเหล้ากินบ่ คนมักกินเหล้า กินไข่อึ่งนี่เปียง มาแล้วพี่น้องฝน พ่อใหญ่ลุงเพชรแหลมสิงห์มาแล้วครับ ฝนเดือน 6 ตัวนี้มันไข่โพด เอาตัวนี้ โอ้ย ห่วย ก็ได้ตายไปเลยนี่ ตายแล้วพี่น้อง เฮ็ดเล่นซื่อๆ ดอก <laughs> พี่น้องครับ ผมว่าไปแล้วครับ อึ่งนี่กะ ลางคนกินแล้วก็ปวดแข้งปวดขาครับ อันนี้ก็เห็นหลายคนเว้าอยู่ แต่ว่าผมนี่ กินแล้วบ่ได้ปวดแข้งปวดขาพี่น้องครับ กินแล้วหนังตาย้อนไม่อยากนอน <laughs> มาแล้วฝนครับ มาแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปนี้ ลืมเอา เอาเลยอยากกินตำบักหุ่งกับปิ้งอึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวหลาย คันบ่ว่าเงียนกิน นี่บ่เงียนกินดอก แบ่งออกมากินแต่ตัวอยู่แต่เนี่ยสิเป็นเงียนกินอยู่ ตำไม้ก็ได้พี่น้อง บ่ยาก มา มา เปล่ามากินนำกัน พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว